สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด รัสเซียแห่เที่ยวไทย ยอดพุ่งจากกันยายนเกือบ เจ็ด เท่า นักท่องเที่ยวรัสเซียหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทย เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก โดยมีการระบุถึงข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนนักท่องเที่ยวรัสเซียที่เดินทางมายังประเทศไทยรายเดือนว่าเพิ่มขึ้นเกือบ เจ็ด เท่า เมื่อเทียบกับเดือนกันยายน และเพิ่มขึ้น สอง เท่า ในเดือนพฤศจิกายน แซงหน้านักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆ อย่างมากก่อนเข้าสู่เทศกาลการท่องเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวยอดนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย และมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยในเดือนพฤศจิกายนมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยแล้ว หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านคน เพิ่มขึ้นเป็น สี่ เท่าของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งปีในปีก่อน ซึ่งเที่ยวบินและนักท่องเที่ยวถูกจำกัดการเดินทางจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลังจากไทยได้ยกเลิกนโยบายคุมเข้มโควิดในเดือนกรกฎาคม เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวที่ทรุดหนักตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมา จำนวนนักท่องเที่ยวรัสเซียที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าประเทศอื่นๆในทุกเดือน ก่อนโควิด สิบเก้า รัสเซียเป็นตลาดท่องเที่ยวที่ใหญ่เป็นอันดับที่ เจ็ด ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนักท่องเที่ยวรัสเซียมาเยือนไทย หนึ่งจุดสี่แปด ล้านคน ขณะที่เมื่อเทียบตัวเลขรายเดือนในเดือนพฤศจิกายน รัสเซียเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในไทยมากเป็นลำดับที่ สาม รองมาจากมาเลเซียและอินโดนีเซีย โดยมีจำนวนนักท่องเที่ยว หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คน เพิ่มขึ้นจาก สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบสี่ คนในเดือนตุลาคมและ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย คนในเดือนกันยายน ขณะที่นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียลดลงอย่างต่อเนื่องจาก สามแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คนในเดือนกันยายน เป็น สองแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คนในเดือนพฤศจิกายน ส่วนนักท่องเที่ยวอินโดนีเซียยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบหก คนในเดือนกันยายน เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด คนในเดือนพฤศจิกายน การเดินทางมายังประเทศไทยของนักท่องเที่ยวรัสเซียในเดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้นเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะที่ค่าเงินรูเบิลเป็นหนึ่งในเงินสกุลหลักที่มีความแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐ นักท่องเที่ยวรัสเซียมีแนวโน้มที่จะอยู่นานกว่านักท่องเที่ยวประเทศอื่นๆ อีกทั้งยังอยู่ในช่วงที่หนีฤดูหนาวอันโหดร้ายในบ้านเกิดซึ่งกินเวลานานถึง สาม เดือน จุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวรัสเซียคือภูเก็ต โดยคิดเป็นสัดส่วนถึง หนึ่งในสี่ ของจำนวนผู้เดินทางมาเยือนเกาะภูเก็ต ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีนะครับสำหรับประเทศไทยที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวนั้นเพิ่มขึ้นนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าล่าสุดไทยขึ้นแท่นอันดับสี่ของโลกส่งออกผลไม้กระป๋องและแปรรูป สิบเอ็ด เดือนพุ่ง หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ นางออนมน ทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเปิดเผยว่าสินค้าผลไม้กระป๋องและแปรรูปของไทยมีศักยภาพในการผลิตและการส่งออก ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยไทยนั้นครองแชมป์ของตำแหน่งเป็นผู้ส่งออกอันดับที่หนึ่งของอาเซียนและเป็นอันดับที่สี่ของโลกรองจากจีนสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกาสำหรับในช่วง สิบเอ็ด เดือนวงเล็บมกราคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยส่งออกสินค้าผลไม้กระป๋องและแปรรูปมูลค่ากว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ วงเล็บบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า โดยประเทศคู่ค้าสำคัญที่การส่งออกเติบโตได้ดีก็คือได้แก่สหรัฐอเมริกา วงเล็บบวก สี่เปอร์เซ็นต์ สหภาพยุโรปบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ อาเซียนบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และจีนบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เมื่อพิจารณารายกลุ่มสินค้าพบว่าน้ำผลไม้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไทยนั้นส่งออกมากที่สุดมูลค่าถึง หกร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ผลไม้แปรรูปมูลค่า หกร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก สองเปอร์เซ็นต์ และผลไม้กระป๋องมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก เก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ไทยยังส่งออกผลไม้กระป๋องและแปรรูปไปตลาดคู่ค้าอย่าง เอฟ ที เอ มูลค่า ห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ตลาดคู่ เอฟ ที เอ ที่การส่งออกขยายตัวเพิ่มขึ้นอาทิเช่น กัมพูชา บวก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมียนมา บวก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม บวก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จีน บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลีย บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อินเดีย บวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สินค้าส่งออกสำคัญได้แก่ น้ำผลไม้ มูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลไม้แปรรูป มูลค่า สองร้อยสาม ดอลลาร์สหรัฐ บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ และผลไม้กระป๋อง มูลค่า หนึ่งร้อยห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ ปัจจุบันคู่ค้า เอฟ ที เอ ของไทยได้แก่ อาเซียน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ชิลี และฮ่องกง ได้ยกเลิกภาษีนำเข้าให้กับสินค้าผลไม้กระป๋อง และแปรรูปทุกรายจากไทยแล้วเหลือเพียง ห้า ประเทศที่ยังคงเก็บภาษีนำเข้า บางรายการคือจีนเก็บภาษีสับปะรดกระป๋อง ลำไยกระป๋อง และน้ำสับปะรด อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นเก็บภาษีสับปะรดกระป๋อง อัตรา ยี่สิบห้าจุดห้า ถึง สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำสับปะรด อัตรา สิบเก้าจุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และผลไม้ตระกูลส้มแปรรูปอัตรา สองจุดเจ็ด ถึง เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้เก็บภาษีสับปะรดเชื่อม อัตรา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และแยมผลไม้ อัตรา ห้าถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อินเดียเก็บภาษีผลไม้แปรรูปอาทิเช่น ส้ม แพรเชอรี่ มะม่วง สับปะรด อัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเปรูเก็บภาษีผลไม้แช่อิ่ม และน้ำผลไม้ อัตราภาษี หกเปอร์เซ็นต์ สำหรับความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ อาเซป ไทยสามารถผลักดันให้ประเทศคู่ค้า เอฟ ที เอ ลดภาษีนำเข้าสินค้าผลไม้กระป๋อง และแปรรูปเพิ่มเติมอาทิเช่นญี่ปุ่น ทยอยลดภาษีสินค้า น้ำมะเขือเทศ ที่มีน้ำตาล แยม เยลลี่ผลไม้ที่มีเนื้อเดียวกัน แยมผลไม้ตระกูลส้มที่มีน้ำตาล ผลไม้เพียวเร่ ส้มแปรรูปที่มีเนื้อส้ม พีชแปรรูป สตรอเบอรี่แปรรูป เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ จีนทยอยลดภาษีสินค้าสับปะรดกระป๋อง น้ำสับปะรด น้ำมะพร้าว เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าแปดสี่ และเกาหลีใต้ทยอยลดภาษีน้ำสับปะรด สับปะรดกระป๋อง สับปะรดเชื่อม เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าเจ็ดสี่ และน้ำแครนเบอรี่ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าเจ็ดเก้า ตลาดผลไม้กระป๋องและแปรรูปมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องตามกระแสการรักษาสุขภาพ ประกอบกับพฤติกรรมการบริโภคสมัยใหม่ที่ต้องการผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่มีความสะดวกในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น จึงเป็นโอกาสของผู้ประกอบการไทยขยายตลาดส่งออก โดยเฉพาะตลาดที่ไทยนั้นมีความตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ซึ่งจะได้แต้มต่อจากการปลดล็อกกำแพงภาษีนำเข้า นางออนมนกล่าว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับและความเชื่อมั่นนะครับความเชื่อถือรวมทั้งเป็นอันดับโลกนะครับที่ไทยนั้นรั้งอันดับที่สี่นะครับมาได้หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับสายการบินจีนต่อคิวเข้าไทยคาดนักท่องเที่ยวเข้าไทยสิบล้านคนปีหน้า นายสุทธิพงษ์คงภูล ผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า ภายหลังจีนประกาศนโยบายเปิดประเทศเริ่ม แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้ เริ่มเห็นสัญญาณจากสายการบินจีนที่สอบถามถึงการเปิดเส้นทางบินมายังประเทศไทย รวมไปถึงสายการบินสัญชาติไทยที่อยู่ระหว่างวางแผนการตลาด เปิดเส้นทางบินไปยังเมืองต่างๆในจีนด้วย ซึ่งกพท.คาดว่าผู้ประกอบการสายการบินต่างๆจะเร่งวางแผนและทำคำขอเพิ่มเส้นทางบินเข้ามาภายหลังช่วงปีใหม่ ซึ่งจะทันรองรับนักท่องเที่ยวของตลาดจีนในช่วงวันหยุดยาวตรุษจีนที่จะถึงนี้ เชื่อว่าผู้ประกอบการต่างๆน่าจะกำลังรอดูมาตรการข้อกำหนดต่างๆของทางการจีนที่ประกาศออกมาเพราะแม้ว่าไม่ต้องกักตัวแล้วแต่ต้องรอดูมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเชื่อว่าการเปิดประเทศในครั้งนี้จะเป็นผลบวกโดยตรงต่อภาคการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการบินของไทยให้กลับมาคึกคักในช่วงตรุษจีนปี สองห้าหกหก นายสุทธิพงศ์กล่าว นายสุทธิพงศ์ยังกล่าวอีกว่าขณะเดียวกันการกลับมาเดินทางของนักท่องเที่ยวจีนกพท.ประเมินว่าจะเป็นปัจจัยบวกสำคัญต่อการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินในไทยคาดว่าผู้โดยสารระหว่างประเทศในปี สองห้าหกหก จะฟื้นตัวประมาณ หกสิบสอง ล้านคน หรือคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนโควิด สิบเก้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเริ่มคลี่คลาย โดยจีนเป็นตลาดหลักที่จะมีนักท่องเที่ยวจะกลับมาท่องเที่ยวเดินทาง นายสุทธิพงษ์ยังกล่าวอีกว่า ปัจจุบันนั้นมีเที่ยวบินจากไทยที่บินไปยังเมืองต่างๆของจีนรวม สิบห้า เที่ยวบินต่อสัปดาห์ ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีเที่ยวบินรวมกว่า สี่ร้อย เที่ยวบินต่อสัปดาห์ เชื่อว่าเมื่อจีนปลดล็อกเงื่อนไขการเดินทางแล้ว จะเห็นการฟื้นตัวของเที่ยวบินจากจีนทันที เพราะไทยนั้นเป็นจุดหมายปลายทางหลักที่คนจีนนิยมเดินทางมาในช่วงสถานการณ์ปกติอยู่แล้ว ขณะนี้กพท.จึงเน้นย้ำให้สายการบินและสนามบินเตรียมความพร้อมรองรับตรวจสอบมาตรการของทางการจีนเพื่อปฏิบัติให้สอดคล้องกัน รายงานข่าวจากบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดวงเล็บมหาชนหรือทอท.ระบุว่า กรณีจีนยกเลิกข้อกำหนดการกักกันสำหรับผู้โดยสารทุกคนที่เดินทางมาจากนอกพรมแดนของประเทศนั้น ตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่จะเริ่มมีสายการบินทยอยแจ้งขอกลับมาทำการบินอีกครั้ง โดยเป็นการแจ้งล่วงหน้าก่อนวันหยุดปีใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมของเที่ยวบินให้พร้อมช่วงต้นเดือนมกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ที่จะเปิดประเทศประเมินว่าจะเป็นการกลับมาทำการบินที่กรุงเทพเชียงใหม่และภูเก็ตก่อน เนื่องจากตารางบินในท่าอากาศยานดังกล่าวนั้นมีความพร้อมในการรองรับการจัดสรรตารางบิน ส่วนเที่ยวบินเช่าเหมาลำคาดว่าจะทยอยเข้ามาในช่วงเทศกาลตรุษจีนในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนมกราคม สองห้าหกหก และคาดการณ์ว่าตลอดปี สองห้าหกหก จะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางผ่านท่าอากาศยานของทอทประมาณ เจ็ดถึงสิบ ล้านคน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความน่ายินดีนะครับที่ประเทศไทยนั้นจะกลับมาคึกคักในด้านของการบินนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ